เฮ้ยโอ้โหโอ้วิวไปไหนวิวไปไหน โอ้โหไม่ได้ฟรีครับทุกคนครับสวัสดีครับ FC ครับโอ้โห720เลยเหรอโอ้โหดมากโหดมากโหดมากนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เกม Diamond Duke นั่นเองครับนะในเว็บ Sexy Casino นะครับวันนี้เรามาด้วยงบประมาณ 4,000 นะครับ FC ครับ เราจะเอากำไรหน่อยดิขอฟรีเกมหน่อยพวกเอ้ยโอ้โหวิวมาอีกแล้วโอ้โหเพชรมาทำไมตานี้เนี่ยเฮ้ยมันมาถี่ไปวะ มันเหมือนจะคนจะดวงดีป่ะโอ้ยไม่มาวะ FC โอ้โหมาอีกแล้ว เหมือนคนจะดวงดีว่ะ โอ้โหอยู่ข้างบนนิดเดียวเองอะ FC เอ้ยโอ้โห180โอ้โหตกใจหมด เท่าไหร่120เอ้ยเริ่มมาเริ่มมีหวังเริ่มมีหวังเอ้ยวิวมาอีกแล้วเอ้ยหยุดโอ้ยมา ขอคูณ10ไม่ก็ดาวก็ได้ขอคูณ10อย่าได้คูณ2คูณ10หยุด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 โอ้ยคูณ10คูณ10คูณ10 big win มาคูณ10โอ้300 400 500 600 700 800 900 1,000โอ้โหอะไร2,400ครับโอ้โหคูณ10เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วเหรอโอ้ตกใจหมดแตงโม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 นะฮะโอ้โห บันเทิงเริงรมย์กันเลยเฮ้ยโอ้โห Diamond Duke นะครับ ใครจะเล่นเกมนี้ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนเฮ้ยโอ้โห60 บาทตกใจหมดนะฮะใครจะเล่นเกมนี้ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนนะ FC เดี๋ยวกำนันทิ้งลิงก์เกมไว้ให้นะครับไม่ต้องไปตามหาว่าเอ้ยเกมนี้มันชื่อเกมอะไรเกมนี้มันอยู่ที่ไหนเกมนี้มันมีที่ไหนบ้างนะครับไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วนะฮะเราจะ bet เฮ้ยเพชรมาปะโอ้โหเราจะ bet ให้เหลือเศษ 6,000 นะครับทุกคนแล้วเราจะ เลิกเล่นนะครับเพราะว่าเราได้เงินมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงครับโอ้โห Diamond Duke นั่นเองครับประมาณนี้ครับมันมีระบบ auto มีระบบเร่ง speed นะครับหน้าตาเกมมันก็จะประมาณนี้ครับเวลาคุณได้ฟรีมันก็จะสุ่มตัวคูณมาให้หลายคนสงสัยว่าแล้วไอ้ดาวเหรอมันคืออะไรกำนันนะฮะดาวมันคือเวลาสมมติคุณได้คูณพวกเนี้ยมันก็จะสำเร็จเงินมาให้พวกคุณเลยใช่ไหมว่าคุณได้เงินเท่าไหร่แต่ดาวเนี่ยคุณต้องไปขุดหลุมเอาว่าคุณจะได้เงินมากเงินน้อยบอกเลยว่าดาวดีกว่าคูณ10นะครับย้ำว่าดาวดีกว่าคูณ10ถ้าใครได้ดาวถือว่าโชคดีมากๆนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับ Diamond Duke ในเว็บ Sexy Casino เกมแนวผลไม้นะครับ FC เกมที่สาวๆไม่ควรพลาดเกมที่คอผลไม้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ ฝากไว้ด้วยครับภาพสวยด้วยประเด็นนะฮะโอ้โหแถมฝากขั้นต่ำ1 บาทนะครับ bet น้อยๆแต่รวยครับ FC ครับฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับ